สวัสดีครับผมอาจารย์เสิร์ชนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาต่อนะครับ เรื่องการสื่อสารควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่นี้ผมเคยอธิบายไปแล้วนี่คือตัวฮาร์ดแวร์นะครับซึ่ง ไม่มีอะไรเลยนะครับต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับมีแต่บลูทูธตัวนี้มีบลูทูธ ต่อเข้าเครื่องไหนต่อเข้าเครื่องนี้ครับซึ่งแสดงออกจอนี้นั่นเอง นะครับ ทำไมถึงต้องต่อบลูทูธเพราะว่าต้องการให้มันเป็นแบบระบบไร้สาย นะครับโดยที่ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นมาเนี่ยคอมพิวเตอร์เราก็ยังอยู่นะไม่พังนะครับ ทีนี้ตัวนี้จะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ที่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยตัวคอมพิวเตอร์ที่ต่ออินเทอร์เน็ตจะเข้ามาควบคุมตัวนี้ให้ on off อุปกรณ์ หรือว่าจะดูที่ไฟก็ได้นะครับ นะอันดับแรกเลยไม่มีอะไรครับก็ทำการเปิดไฟนะครับไฟเลี้ยง นะโต๊ะผมรกนิดนึงนะครับของมันเยอะนะทดลองเยอะ พอเปิดขึ้นมาไฟจะกระพริบปิ๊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 บไฟบลูทูธกระพริบก็แสดงว่า มันพร้อมจะใช้งานแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ผมใช้ Android นะครับเมื่อรอบที่แล้วผมใช้ Windows Mobile ตอนนี้ผมใช้ Android นะครับเป็นโทรศัพท์ไม่มีสายอะไรเลยเดี๋ยวจะควบคุมผ่านหน้าเว็บนะครับใช้ Wi-Fi ต่ออินเทอร์เน็ตหรือ GPS ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปสั่งงานให้ตัวนี้ on off นะครับอันดับแรกเลยนะครับที่เราจะทำก็คือเราต้องเปิดระบบอินเทอร์เน็ตให้กับคอมพิวเตอร์ตัวนี้ก่อน นะครับ อันนี้ ผมจะทำการเปิดโปรแกรมนะครับต้องมีโปรแกรมนะครับถ้าต่ออินเทอร์เน็ตจริงๆแล้วต้องมีโปรแกรมอยู่2ตัวที่ต้องเปิดนะครับ ยังเปิดตัวเดียวก็ได้แต่ว่าตอนนี้ผมทำแยกเป็น2ตัว ครับ เริ่มแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยมันจะสื่อสารกับบลูทูธเราต้องเลือก COM port ให้ถูก ไปที่ set COM ของผมต่ออยู่ COM 4บลูทูธนะครับต่ออยู่ COM 4โอเคผมก็เลือกเป็นเลข4ถ้าต่อ COM 2ก็เลือกเป็นเลข2นะครับแต่อย่าให้เกินเลข4นะเกินเลข4ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา2ตัว โปรเจกต์1ตัวหนึ่ง get file server ตัวหนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ เครื่องผมไม่ใช่เว็บเซิร์ฟเวอร์นะแต่ว่าไปดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์อีกทีหนึ่งนะครับเราติดตั้งโปรแกรมตัวนี้เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือโปรแกรมที่ทำหน้าที่ตรวจจับ นะครับระบุ path ครับ ระบุ path นะครับเกี่ยวกับ ไฟล์ที่เราดึงออกมานะครับอันนี้ก็เป็นเวลาที่เราตั้ง on off แบบ auto on off แบบธรรมดานะครับสังเกตว่าพอเปิดโปรแกรมปุ๊บมัน connect ปั๊บเลยไฟล์ติดเลยไม่กระพริบแล้วก็คือ connect อยู่ที่ COM 4เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็ มาใช้งานกันนะครับ ระบบจะแบ่งเป็น2โหมดคือระบบ auto กับ manual นะครับ ถ้าคุณใช้ระบบ manual ถ้าคุณจะเปลี่ยนมาเป็น auto คุณก็ต้องมานั่งเลือกเวลาที่ต้องการให้ on นะครับ อ่ะโอเคครับ เปิดก่อน ผมเปิดแล้วนะครับ Windows Mobile ตัวนี้เปิด Wi-Fi ไว้แล้วนะ ตรงนี้คือเป็น Wi-Fi เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ผมหาเบราว์เซอร์อยู่ โอเคเบราว์เซอร์ตัวนี้ พิมพ์ URL นะครับ ของผมมันเป็น .net นะครับ ตัวที่ลงโปรแกรมไว้เป็น .net ของผมเป็นเมนูภาษาไทย แป๊บหนึ่ง สวย เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ใช้สำหรับทดสอบนะครับ ของผมมันเป็นภาษาไทย เดี๋ยวนะ พิมพ์ไม่ถนัด .net slash นะครับ ภาษาอังกฤษ ผมตั้งไว้ที่โฟลเดอร์ out path นะครับ อยู่ที่ sub out path ผมก็เลยต้องระบุไปด้วยนะครับ out path ก็ระบุไปด้วย แล้วก็ชื่อว่า login นะครับ log โทษที gin นะครับ login dot html ตัวนี้จะเป็นตัวที่ login นะครับเข้าไป
คำถามข้อที่
โอ้ไปเผลอลบเข้าโอเค กด enter โป๊ะ
จะต้องกลับมาเป็น
เรียบร้อยแล้ว ขยายนิดนึง
และจะได้เป็นลูกของคุณพ่อบุญธรรมซึ่งลูกรักและคุ้นเคยกันมากอีกหรือไม่ครับ
ขยายนิดนึง
คำตอบ ในภพชาติต่อไปตัวลูกก็มีสิทธิ์ที่จะต้อง
ป้อน username และ password ได้เลยนะครับถ้าถูกต้องก็โอเค ผมใส่ username ไปก่อนเลยอันดับแรก เห็นไหมครับเนี่ย
คู่หนึ่ง
ต้องถ่ายแบบนี้เนาะโอเค ถ่ายแบบนี้จะเห็น ผมตั้งไว้ว่า tong
รับการ
นะครับ เสร็จแล้ว password เนี่ย
ทำกันไหมจ๊ะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะวิบากกรรมที่ตัวลูก
โทษทีตรงนี้ต้องเป็น tong นะครับ เพราะว่าตัวใหญ่
ทำให้คุณพ่อคุณแม่
tong นะครับ ตัวนี้ ส่วน password เนี่ยเราใช้เป็น
เป็นเด็ก ในภพชาติ
1234
เป็นคุณและธิดาสุดสวย
เสร็จเรียบร้อยแล้วกด submit โป๊ะ
มาจากในช่วง
นะครับ เดี๋ยวขยายนิดนึง ขึ้นว่าอะไรครับ login ถูกต้อง ใช้งานโปรแกรมได้เลยก็คือมันจะมี password นะครับไม่งั้นเดี๋ยวใครก็มาเล่นของเราถูกไหมครับก็ต้องมี password ด้วยคราวนี้เติมหน้าจอนี้คือหน้าจอสำหรับควบคุมอุปกรณ์ นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการตั้งเวลา auto ก็กดที่นี่เดี๋ยวก็มีเมนูตั้งเป็นเวลาให้นะครับอ่ะลองดู on off ดูสัก หน่อยอ่ะ มันเล็กไปนิดนึงนะเดี๋ยวผมขยายนิดนึง เอาอะไรดีตอนนี้มัน off หมดอ่ะก็ on แล้วกันนะ on ก็กด on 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 สัก2ช่องแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่เหลือ off หมดเลย เราต้องการควบคุมไฟไหน แล้วก็กดเลือกเลือก เลือกเลือก เรียบร้อยแล้วนะครับครบ8ช่องนะต้องกดให้ครบ8ช่องนะครับว่าจะ on หรือจะ off อันไหน เสร็จเรียบร้อยแล้วกดส่งเลยครับ นะครับตัวนี้ก็ทำการส่งไปไฟล์ไปที่เซิร์ฟเวอร์แล้วตัวนี้ก็ดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์มานะครับเมื่อกี้เราจะสังเกตว่ามันมี on on off off เห็นไหมครับ อ่ะติดแล้ว back เลยนะครับ ดูหน้าจอนิดนึง ตัวนี้ on on off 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 ตอนแรกยังเป็น off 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 อยู่เลยนะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น on on ที่เหลือเป็น off หมดอ่ะคราวนี้ลองดูใหม่ เราก็ เดี๋ยวนะครับ back กลับตรงไหนไม่รู้ <laughs> ตัวนี้ผมจำไม่ค่อยได้ น่าจะ เดี๋ยวนะครับ โอเค back กลับมาที่นี่แล้วโอเคนะครับพอดี เรา off แล้วกันนะตัวนี้เรา off บ้าง ไอ้ที่ off ไปก็ลอง on ดู อ่ะ on ทั้งหมด
สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ DMC News ในช่วงเวลา 10 นาฬิกากันค่ะ
ตัวนี้ off ดูนะครับ เมื่อกี้ off อยู่เนาะโอเคตัวนี้ on
งานพุทธศาสสัมพันธ์แห่งโลกร่วมกับบริษัทเรนทีและบริษัทอัศจรรย์แห่งบุญจำกัด
นะครับ on ตัวสุดท้าย on ด้วยอ่ะตัวหนึ่ง
ได้จัดพิธี
เสร็จเรียบร้อยแล้วกดส่งเลย
พระประธานให้กับผู้แทนองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน
นะครับ โป๊ะ
ในอำเภอคลองหลวงจังหวัด
ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอะไรครับเดี๋ยวขยายนิดนึง
นายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์ประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก พร้อมด้วยคุณศศิตาวิมุตตานนท์กรรมการบริหารบริษัท
เป็น off off
อัศจรรย์แห่งบุญจำกัด และผู้ประกาศข่าวช่อง 7 เป็น
off off
ประธานในพิธี
on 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 นะครับคอยดูนะตัวนี้นะ
ให้กับผู้แทนองค์กร
กดส่งไปแล้วนะครับ
ทั้งภาครัฐและเอกชน 26 องค์กร ในพื้นที่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ณ ศูนย์ความงามและปราสาท
มันต้องสั่งเป็น off off on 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 นะครับแป๊บหนึ่ง
ศิลา เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ต้องใช้เวลานี้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะให้เร็วมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะไปดึงข้อมูลมาผิดโอเคขึ้นแล้ว off off on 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 แล้วคอยดูนะครับเดี๋ยวมันจะแป๊กละ
สัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งนำไป ประกอบพิธีทาง พุทธศาสนา และเนื่องในโอกาสเทศกาลเข้าพรรษา
แป๊บหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำ
มันจะต้องเป็น off off on on นะครับ
สวยงาม หล่อขึ้นด้วยเนื้อเรซิน
ก็คือ on 4 ตัว off 2 ตัว ไอตัวที่ติดเนี่ยโอเค ตัวที่ติดมันดับใช่ไหมครับ off off on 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 โอเค
ปี
นะครับ
และทำงาน
อันนี้ก็คือ
สร้างพระประธาน
โหมดแบบควบคุมแบบ manual
องค์กรและชุมชน
คราวนี้
ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธา
ถ้าคุณต้องการโหมดแบบ auto ก็กลับไป
ได้มอบให้กับ และชุมชนต่างๆทั่วประเทศไปแล้วกว่า 5,000 องค์ และจะดำเนินการสร้างต่อไปให้ครบ
นะครับกลับมาที่นี่คลิกที่นี่
84,000 องค์ เพื่อมอบให้กับองค์กรชุมชนต่างๆของหมู่บ้านทั่วไทย
เป็นโหมด แบบ auto ถ้าโหมด auto เนี่ย คุณก็ต้องใช้โหมด auto นะ
โครงการจัดสร้างพระประธานนะคะ
คือต้องใช้ตลอด ถ้าไปกดโหมดแบบ manual อีกครั้งหนึ่งเนี่ย auto หยุดทำงานเลย
9 นิ้วนะคะ ซึ่งได้นำไปประดิษฐานยังชุมชนหมู่บ้าน
ก็ต้องมานั่งใส่เวลาใหม่
โรงเรียนสถานศึกษา ที่ว่าการอำเภอ หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลนะคะทั้งทุกๆที่
ก็มีให้เลือกนะครับ กี่โมงครับ ตอนนี้กี่โมง 10 โมง
ที่ชุมชนเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสได้
3 นาทีก็เลือก สัก 10 โมง5 นาทีแล้วกันลองดู
กราบไหว้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเพื่อเป็น
10โมง5 นาทีแล้วก็เลือก
หลักในการดำเนินชีวิต
นะครับ
แล้วก็ให้เขาได้มีสติในการที่จะไตร่ตรองในทุกๆขณะที่เขาได้ดำเนินชีวิตด้วยนะคะ
10โมง5 นาทีโอเค
คณะกัลยาณมิตรที่อาศัยอยู่ณเมืองเซริโคสประเทศสหรัฐอเมริกา
ต่อมา ตรงนี้ 10 โมง
ได้จัดพิธีตักบาตรประจำเดือนมิถุนายนค่ะ คณะกัลยาณมิตรที่อาศัยณเมืองเซริโคสรัฐแคลิฟอร์เนีย
นะครับแป๊บหนึ่ง
ได้นิมนต์พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย
มือผมไม่ค่อยแม่น
วัดพระธรรมกายบอสตัน
10โมง
วัดพระธรรมกายมินนิโซตา
6 นาทีแล้วกัน เอาแค่2ช่องแล้วกันนะครับ
จำนวน 7 รูป มาเป็นประธาน
2 ช่องนี้มันก็คือมัน off อยู่นะ
ประจำเดือนมิถุนายน
โอเคเราก็สั่งมัน
ณ เซริโคส
สั่งมัน on ใช่
เคาน์ตี้พาร์ค
ต่อไปช่องอื่นเนี่ย
โดยมีกัลยาณมิตรยงยุทธกัลยาณมิตรสิริวัล
มัน on อยู่เราสั่ง off
เชาวธรรมเป็นประธานตักบาตร
10 โมง
สำหรับบรรยากาศในพิธีตักบาตรพระเต็มไปด้วยความปิติเบิกบาน
ก็สัก7นาทีแล้วกันนะ ครับ อ๋อโทษทีครับ อันนี้มัน on เนาะผมลืมไป
สาธุชนทุกท่านต่างก็ตั้งใจมาสั่งสมบุญด้วยการตักบาตรกันกว่า 50 ท่าน ซึ่งทุกท่านต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า
9 นาทีแล้วกัน on ตอน 9นาที
ประทับใจเป็นอย่างมากที่ได้มาสั่ง
on เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง
กับเพื่อนกัลยาณมิตรในครั้งนี้
on ตอน 10 โมง 9นาทีนะครับผมดูจากกล้องเลยงงนิดนึง
พร้อมทั้งตั้งใจมาร่วมตักบาตรพระในครั้งต่อไป เพราะในบางประเทศเช่นนี้นับเป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้ตักบาตรพระจำนวนมากเช่นนี้
9โมง 10นาทีอ่ะ โอเคคราวนี้ off เลย off ที่ 10 โมง11นาที
และทางด้านของวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดปฏิบัติ
จริงๆแล้วมัน on แล้วแหละนะตัวนี้มัน on แล้วแหละนะครับเอาเป็น 10โมง9นาทีดีกว่า 10โมง9นาที off
ได้เดินทางไปเป็นวิทยาก
นะครับเสร็จแล้วก็ on อีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้มัน on อยู่นะครับตอนนี้มัน on อยู่เราก็เลยสั่งให้มัน
ครัวกัลยาณมิตรชัยรัตน์
off ตอนที่ 10โมง9นาทีแล้วก็มา on ตอน 10โมง10นาทีเรียบร้อย คราวนี้ผมก็ส่งครับอันอื่นไม่ใช้งานก็เซตไม่ต้องเซตอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ท่าน
กดส่งครับ
และภัตตาหาร
กดปุ่มส่ง ตัวโปรแกรมจะทำการ response กลับมานะจอเพจจะ response กลับมา response กลับมาว่าเราเซตตอนกี่โมงกี่โมง นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับคราวนี้มาดูที่นี่ครับ เดี๋ยวมันจะอัพแล้วนะครับเวลานะครับตอนนี้ยังเป็น 01:40 น.อยู่เลยนะครับอันนี้ผมอัพแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็นคำว่า auto นะครับถ้าคำ auto หมายความว่าตรงนี้เนี่ยเป็นระบบ auto ละ ต้องรอแป๊บนึงนะจะเร็วผมยังโอเคอัปเดตมาแล้วจะให้เร็วกว่านี้เดี๋ยวผมต้องปรับตั้งก่อนเพราะว่าต้องทดสอบก่อนว่ามันได้เร็วขนาดไหนนะครับเดี๋ยวระบบจะมีปัญหา 10:05 น. 10:06 น. 10:10 น.อันนี้คือ on ด้านหน้า on หมด นะครับตอนนี้ 10:06 น.นะครับก็แสดงว่าไอ้ตัวท่านเนี่ยไม่ทันแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไร มันจะทำงานที่ 10:06 น.กับอีก54นะครับตัวเนี้ย จะ on ที่ 10:06 น. 54 วินาทีประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจากนี้จะขึ้นว่า time checker นะครับโอเคแป๊กละ นะครับจะสั่งงานตามนี้นะครับ ถ้าโหมด auto เนี่ยจะสั่งงานตามที่มันส่งมาเลยนะครับ ว่า on เท่าไหร่ off เท่าไหร่นะครับนี่ไง นะครับ
พ่อต้องสอบให้ที่หนึ่งให้คุณพ่อวางใจค่ะ
อันนี้มาดู โหมด auto กับโหมด manual นี่แยกกันโดยสิ้นเชิงนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดคุณไปสั่งโหมด manual แล้วคุณไปตั้งเวลา auto เนี่ย มันก็จะถือเอาเฉพาะ auto อย่างเดียว ถ้าคุณตั้ง auto อยู่คุณไปกด manual มันเอาเปลี่ยนโหมดเลยครับเป็นโหมด manual เลยครับ 10 โมง ต่อไป 10 โมง 7ไม่มีนะครับก็มี10เลยเอ้ย9เลย7 9เลย 10 โมง 9 นาทีเลย 10 โมง 9 นาที off 10 โมง 10 นาที on นะครับแต่จริงๆแล้วตรงนี้มัน off ไปแล้วนะครับมัน off ไปเรียบร้อยแล้วคือไฟตรงนี้3นี้ ก็ต้องรอ 10 โมง 10 นาที นะครับ อันนี้ผมก็อธิบายอย่างอื่นไประหว่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งระบบ auto ได้นะครับเราก็ใช้ ตัวนี้ต่ออินเทอร์เน็ตเข้าไปควบคุม นะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นแผงตัวแผงไฟ210 โวลต์แล้วก็ต่อจ้ำออกมานะครับอันนี้ก็ใช้ controller PIC นะครับ แล้วก็ RS2 เนี่ยเราไม่ใช้นะครับตัวนี้เพราะว่าเราใช้บลูทูธ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช้บลูทูธเราก็จะใช้ RS2 ก็ต่อกับคอมพิวเตอร์โดยตรง นะครับตัวนี้ก็แสดงสถานะของไฟนะครับผมใช้โปรแกรมอะไรบ้างผมใช้โปรแกรม PHP นะครับแล้วก็โปรแกรม Delphi โปรแกรม Delphi จะอยู่ในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ คุณต้องการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ตัวไหนที่เอาไว้สำหรับควบคุม ที่ว่าต้องต่อเน็ตไว้ตลอดเวลาคุณก็ทำการเอาโปรแกรมไปลง นะครับเอาโปรแกรมไปลง ใครสนใจระบบนี้ก็โทรมาบอกผมได้นะครับ ผมไม่มีระบบ password ด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เข้าไปรบกวนอะไรพวกนี้ยากนะเข้าไปแก้ไขอะไรยาก ถ้าไม่ใช่เจ้าของก็คงทำไม่ได้ นะครับ เป็นการดีนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่ส่งข้อความส่งอะไรได้สารพัด ส่งระบบการเตือนภัย สามารถเปิดปิดไฟเวลามีผู้บุกรุกมานะครับ ตอนนี้ 10:09 นแล้ว มีประโยชน์มากครับผม
ปัจจุบันนี้
รับทำด้วยนะครับ
ตั้งใจนั่งสมา
เกี่ยวกับระบบ Home Auto นะครับ ระบบ
ใน
ความปลอดภัยภายในบ้าน
อยู่ในปัญญากายก็เป็นพระธรรมกาย
ก็ประมาณอีก10:10 กับอีก54 วินาทีนะ เดี๋ยวมันจะทำการ on อันนี้มัน off ไปแล้ว 10:09 นะเนี่ยครับ ประมาณเนี้ยอีก54 วินาทีมันจะ off จะทำงานทุกๆ54 วินะครับ ตรวจจับ
ไม่มีโอกาสที่จะได้บรรลุตามมาสมอีก ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ในภพชาติต่อๆไปตัวลูกก็จะไม่ต้อง มาเป็นแบบในภพชาติปัจจุบันนี้อีก
Time check โอเค แต่นี่มัน off ไปแล้วนะครับ
หรือว่าในภพชาติต่อไปตัวลูก
ตอนนี้ก็จะทำงานตอนที่ 10:10 กับอีก54 วินาที
อีกหรือไม่นั่น
เจ้าตัวที่ 3 เนี่ย จะติด ไฟตรงเนี้ย จะติด Turn on
เราถ้าหากตัวลูกมี
เหลืออีก30 วิครับ
อยากที่จะมาเกิด เป็นลูกขอให้ท่องคำสั่งนี้แบบมาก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 
เหลือ 20 วิครับ
ตั้งใจ
แป๊บหนึ่ง
สั่งสมบุญทุกๆดวง
อุปกรณ์พวกนี้ผมมีจำหน่ายหมดนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ
ทำให้ตัวเองและทำ
มีหลายอย่าง มีหลายโปรเจกต์เลย ผมรับทำทั้งนั้นนะครับ ผมอาจารย์เสิร์ชนะครับ ติดต่อผมได้นะครับ 0897654237 เว็บนะครับ projectelect.com ครับ
จะลูกได้มาเกิดเป็นลูก
เอาครับ เหลืออีก 3 วิครับ โป๊ะครับ
เพราะและคุณเคยอีกเป็นต้น
แป๊กเลยนะครับ on ตรงนี้ก็ขึ้น
อย่างนี้ก็มีสิทธิ์
เห็นไหมครับ OO ก็คือ on เห็นไหมครับ ก็สามารถควบคุมได้นะครับ เราตั้งไว้ที่ Start up ก็ได้เวลาที่คอมพิวเตอร์ดับเดิบอะไรเนี้ย เวลาเปิดขึ้นมาใหม่มันก็จะทำงานนะครับ โอเคครับ ผมอาจารย์เสิร์ชครับ